สำหรับคู่ชิงครับ สารสนใจไปที่ทุกจุดปลายทั้งสองลำตอนนี้นิ่งแล้ว
แต่ปกติแล้วถ่ายต้องปล่อยเชือกครับวันนี้สนามนิ่งพอความลึก
ครับ
ระยะเส้นทางเท่ากัน
ครับ
ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ เช่นเดียวกับกรรมการที่ตัดสินครับเราใช้กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับ
ครับ
ผู้ใดหนาประดำก็ปอไปกินบ่มาอยู่แถวจุดตัดสินครับ
ทางไหว
แสดงว่า บอกนะยังได้ยินอยู่ ออก ออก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 มาแล้ว
มาเลยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจับตาดูดีๆท่านผู้ชมที่อยู่ร่วมสนามแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันว่าแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไปไขไม่ได้เรือเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองมาถัดเสียทีกับย่าคำเพิ่งเจ้าคำเพิ่งร่องน้ำน้ำเงินไปแล้วหนึ่งเที่ยวไม่รู้ว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวชิงชนะเลิศประเภทกอไก่ชิงแชมป์ชิงแชมป์ไม่รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์เอาละเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงแล้วไผ่ไผ่ไผ่เสียไผ่สีมีกันขึ้นมาเราไม่เห็นเราสารผาใส่กันมาโน่นเนี่ยโน่นเนี่ยอย่างกับผัวเมียตีกันแล้วเว้ย
เอาแล้วแม่หัว เมียที่จะทำไปแล้วมาเสาเราไม่เห็นจะไหนดูออกบอกได้ว่าเจ้าขุนทอง จะบอกมาก่อนยิ่งว่าจะหนีตลอดรอดฝังในไม่ยากครับอยากขับพึ่งไปเรื่องของประจำหัวผาเป็นมาผ่านมาแล้ว250 เมตรเห็นจะได้อยากข้ามเกี่ยวกันอยู่เอา หัวไทย ไทย
เอาละครับผ่านมากลางสนามบอลนี้คู่ขี้สูสีตามเบียดตามเสียเตียน้ำกันเข้ามาเจ้าขุนทองควักอ่อนควักย่ากับพึ่งย่าน้ำเหนียวว่าไงที่สวยพระตามเข้ามาไปต่อไปไปต่อไปเลยท่านผู้ชมเฮ้หน่อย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 เอาครับเบียดเริ่มอัดไปพายมาจากภาษีใส่เขาแล้วเดือนปึ๊ดจะบึ้งมาเริ่มพายหนีเริ่มพายหนีเจ้าขุนทองพายหนี
หนีไปไหนเจ้าขุนทองเจ้าคำเพิ่งเลยพี่จริงกันมาไงกับพึ่งจะตัดมาตัดจะตัดมา และแสงเดียวเลยขุนทองนี้คำเพิ่งนี้ขุนทอง
คนเนาะ
เอาละครับมาเป็นสุดท้ายเจ้าขุนทองกับพื้นที่ตะวันฉายพาย1 2 3 4 5เพื่อนเข้าเฮ้
โอ้ยตลาดแตกเอาเลย โอ้โห สุดยอดครับมีเที่ยวสามอีกหนึ่งคู่ เรือทั้งสองลำครับเชิญที่ กองรายการครับระหว่าง ย่าคำเพิ่งกับเจ้าขุนทองลอยลำที่กองรายการครับ แล้วก็ฝีพายนั้นไม่ต้องเข้าฝั่งนะครับเชิญที่ทุกจุดไปเลย ขอบคุณครับ